เทน่าเปิดเผยข้อมูลขนาดของแรมและขนาดของแบตเตอรี่ที่มีใน iPhone สิบสอง ทุกรุ่นให้เราได้ทราบกัน iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง Pro ผ่านการอนุมัติจากหน่วยงาน กสทช.แล้ว คาดว่าวางจำหน่ายในประเทศไทยช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MAZAKOP IT by POPOB นะครับ ในช่วงของพูดข่าว ไอ ที ทุกวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันนะครับ ก่อนไปรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตแบบนี้ในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกครับมาพูดถึงเทนน่าที่มีการเปิดเผยข้อมูลในเบื้องต้นเกี่ยวกับ iPhone สิบสอง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับที่ Apple เนี่ยมักจะไม่เปิดเผยข้อมูลขนาดของ แรม แล้วก็แบตเตอรี่ของ iPhone ทุกรุ่นให้ทุกคนได้รับทราบกัน โดยไม่ว่าจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวทั้งภายในรวมถึงหน้าสเปคอย่างเป็นทางการด้วยแต่ล่าสุดนะครับโทรศัพท์มือถือซีรีส์นี้ต้องเข้ามารับการตรวจจากเทนน่าหรือกสทช.ในประเทศจีนเพื่อได้ผ่านการรองรับก่อนที่จะมาวางจำหน่ายในประเทศทั้งข้อมูลแรมแล้วก็ขนาดของแบตเตอรี่ใน iPhone สิบสอง ทุกรุ่นจึงถูกเปิดเผยมาเป็นที่เรียบร้อยครับมาเริ่มกันที่ข้อมูลขนาดของแบตเตอรี่ iPhone สิบสอง ทั้ง สี่ รุ่นเลยนะครับซึ่ง iPhone สิบสอง นั้นได้ถูกแงะเครื่องมาก่อนแล้วรอบนึงก็เลยรู้ว่ามันมีแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ส่วนรุ่นอื่นๆจะมีขนาดเท่าไหร่บ้างไปรับชมกันเลยอย่าง iPhone สิบสอง mini จะให้ขนาดแบตเตอรี่มาที่ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิแอมป์ iPhone สิบสอง สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิแอมป์ iPhone สิบสอง Pro สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิแอมป์ iPhone สิบสอง Pro Max สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิแอมป์สำหรับ iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง Pro Max เป็นรุ่นที่ถูกลดขนาดลงจาก iPhone สิบเอ็ด หากนำมาเปรียบเทียบแล้วเราจะเห็นถึงความแตกต่างอยู่ราวๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดย iPhone สิบสอง มีแบตเตอรี่ สองพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด มิลลิแอมป์เทียบกับ iPhone สิบเอ็ด ที่มีแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์ส่วน iPhone สิบสอง Pro Max มีขนาดแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิแอมป์เทียบกับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ที่มีขนาดแบตเตอรี่ สามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า มิลลิแอมป์แต่เนื่องจาก iPhone สิบสอง Series จะใช้ชิปเซตเป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม ห้า นาโนเมตร ทำให้ประหยัดพลังงานได้มากขึ้นกว่า Apple เอ สิบสาม Bionic ที่ผลิตบนเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร มากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวครับ แต่มีการทดสอบการใช้งาน ห้าจี อันนี้ก็อาจจะใช้แบตเตอรี่ที่มากกว่า iPhone สิบเอ็ด ที่ไม่รองรับ ห้าจี ก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ มาต่อในเรื่องของ แรม ครับ iPhone สิบสอง ทั้ง สี่ รุ่นให้ แรม เท่าไหร่กันบ้าง มาที่รุ่น iPhone สิบสอง mini ให้ แรม มา สี่ กิก iPhone สิบสอง แรม สี่ กิก iPhone สิบสอง Pro แรม หก กิก iPhone สิบสอง Pro Max แรม หก กิก จากข้อมูลจะเห็นได้ว่า iPhone สิบสอง mini และ iPhone สิบสอง ยังคงให้ แรม เท่ากับ iPhone สิบเอ็ด Pro และ สิบเอ็ด Pro Max อยู่นะครับ แต่สำหรับรุ่นอื่นๆ อย่าง iPhone สิบสอง Pro สิบสอง Pro Max ได้รับการอัปเกรด แรม ให้มากขึ้นเป็น หก กิก แล้ว ตรงนี้ผู้ใช้งานโทรศัพท์มือถือ Android อาจจะสงสัยว่าทำไม แรม ของ iPhone นั้นถึงได้น้อยขนาดนี้ ทั้งที่ Android เป็นโทรศัพท์มือถือเรือธงยังต้องมี แรม ไปถึง สิบหก กิก นะครับ ในปัจจุบันเนี่ยอันนี้ก็เข้าใจกันได้ว่าเทคโนโลยีของ iOS ที่เป็นระบบปฏิบัติการซอฟต์แวร์ของ iPhone ไม่ต้องใช้แรมเยอะก็สามารถใช้งานได้อย่างไหลลื่นนะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้ iPhone เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องให้แรมมาเยอะ มาต่อที่ข่าวที่ สอง ดีกว่า iPhone 12 และ iPhone 12 Pro ผ่านการรับรองหรืออนุมัติจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเราเป็นที่เรียบร้อย คาดว่าจะวางจำหน่ายในประเทศไทยช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังรอการวางจำหน่ายของตัว iPhone สิบสอง iPhone สิบสอง Pro ในประเทศไทย ล่าสุดมีข่าวมาบอกกันนะครับ เมื่อทางกสทช.ได้อนุมัติวางจำหน่าย iPhone สิบสอง และ สิบสอง Pro อย่างเป็นทางการ แม้จะยังไม่ได้เปิดประกาศนะครับว่า iPhone สิบสอง จะวางจำหน่ายในไทยเมื่อไหร่ แต่คาดว่าน่าจะเป็นในช่วงปลายเดือนตุลาคมนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นต้นเดือนพฤศจิกายนดี เพราะช่วงนี้ก็มีการเปิดให้จองกันแล้วนะครับ โดยในหน้าเว็บไซต์ของกสทช.ได้ปรากฏชื่อของ iPhone สิบสอง และ iPhone สิบสอง Pro ที่ได้รับการอนุมัติการวางจำหน่ายของตัวโทรศัพท์มือถือ iPhone ว่าอนุมัติแล้วสามารถเข้ามาขายในไทยได้ ก็มีการยืนยันไว้เรียบร้อย โดยรหัสโมเดลใช้เป็น เอ สองสี่ศูนย์สาม ส่วน iPhone สิบสอง Pro ใช้เป็น เอ สองสี่ศูนย์เจ็ด แม้ว่าทั้งสองรุ่นนั้นได้ผ่านการรับรองหรือการอนุมัติแล้ว แต่ยังไม่มีข้อมูลว่า iPhone สิบสอง และ สิบสอง Pro นั้นจะวางจำหน่ายในไทยเมื่อไหร่นะครับ แต่คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ และจะเปิด Pre-order ให้เราจองกันในช่วงนี้เนี่ยแหละครับ ก็ถือว่าใครที่เป็นแฟนๆ iPhone ก็เตรียมสามารถไปจองได้นะครับ แต่ในส่วนของ iPhone สิบสอง mini และ iPhone สิบสอง Pro Max เนี่ย ใครที่ต้องการรุ่นนี้ก็อาจจะต้องรอถัดไปถึงจะนำเข้ามาขายเพิ่มเติมในทีหลังเนาะ ก็เก็บเงินรอยาวๆกันได้นะครับ และทั้งหมดนี้แหละก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่จะมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วคอนเทนต์ของเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย